Test test สวัสดีด้วยครับผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงระบบ Infuse ของเกมกันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับเพจ gaz0k ได้เปิดบริการเกม voxlblade แล้วนะครับผมใครสนใจสิ่งของต่างๆในเกมไม่จะเป็นพวก rune ชุดประดับต่างๆ แล้วก็ไอเทมต่างๆภายในเกมเนี่ยก็สามารถเข้าเพจ gaz0k แล้วก็ทักติดต่อมาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ Edit เหมยช็อป บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่ายดีเกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับระบบ Infuse ของเกม voxlblade กันนะครับซึ่งระบบ Infuse ในเกมนี้นะครับผมมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมว่างั้นเนี่ยก็ดูให้จบนะครับผมจะได้เข้าใจระบบเกมแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมจากระบบ Infuse ในของเกมนี้นั่นเองนะครับโอเคสรุป Infuse ในเกมนี้นะครับผมมันจะมีทั้งหมดเนี่ย3ส่วนนะครับก็คือส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็ส่วนขานะครับซึ่งระบบ Infuse นะครับผมเราสามารถนำไอเทมหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆในตัวเรานะครับผมไปใส่ในเครื่องนะครับ เพื่อทำให้อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยกลายเป็น stat ตัวเรานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเนี่ยต้องการไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับผมก็คืออ่ะสมมติชิ้นนี้นะครับ ผมอยากไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมาเป็น infuse ของผมนะครับ ซึ่งมันก็จะเอาstat ของชิ้นเนี่ยเข้าไปในตัวเรานะครับผมแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับผมนั่นก็คือในการ infuse นะครับผมก็คือไอพวกเปอร์เซ็นต์เนี่ย stat ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ยกเว้น ยกตัวอย่างเช่น Fire Boost เนี่ย12%ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเอาไป infuse เนี่ยเราจะได้กลับมาแค่6%นั่นก็คือหารครึ่งหรือว่า 50%ของ stat ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วน stat ที่เป็นหน่วยเลยก็คือ 0.1พวกนี้ที่มันเป็น perk ครับมันจะไม่หารเลยนะครับเอาง่ายๆก็คืออันที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะหารครึ่งอันที่เป็นหน่วยก็จะไม่หารตามนี้นะครับเอาง่ายๆคือเอา perk ไปใส่แล้วก็ stat เนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็ว่าได้นะครับผมตามนี้นะครับซึ่งการ infuse นะครับผมจะต้องใช้ไอเทม1ชิ้นนะครับนั่นก็คือ binding orb ในการ infuse ต่อ1ส่วนนะครับ Binding Orb ก็สามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft ตรงนี้เลยนะครับซึ่งมันอยู่ตรงเลเวล10นะถ้าจำไม่ผิด นี่นะครับตรงเลเวล10นะครับจะต้องหา by collection นะครับซึ่งหาจากออร่าซึ่งจากหาจากออร่าสีม่วงหรือว่าหาจากบอสใน map นะครับซึ่งมันมีโอกาส drop ก็คือเป็นมอนออร่าสีม่วง แล้วก็เป็นบอสในเกมไม่จะเป็นอันเซเยอร์ดันกบดันพึ่งนะครับผม มีโอกาส drop หมดเลยนะครับ ก็ไปหามานะครับผมแล้วก็ ซื้อCleaning Tear นะครับผมจากโบสถ์นะครับผมที่เปลี่ยน class Holy นะครับหรือว่าสามารถ drop จากบอสได้เช่นกัน แต่ว่าซื้อง่ายกว่านะครับราคา 500 เงินในเกมนะครับผมพอเราซื้อสองอย่างนี้เสร็จก็ทำการ craft เป็น Binding Orb นะครับผมเพื่อที่จะนำไปเป็น Infuse นะครับผมตามนี้นะครับโอเคนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับการ Infuse นะครับแล้วก็ตำแหน่งการ Infuse เนี่ยมีทั้งหมด3ที่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวไปดูตำแหน่งแรกกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมมาถึง Infuse จุดแรกแล้วนะครับอยู่ตรง Deadland นะครับซึ่ง Infuse ตัวนี้นะครับผมเป็น Infuse ขานั่นเองนะครับซึ่งในกรณีที่ผมเนี่ยมี Infuse ขาอยู่แล้วชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับแล้วต้องการที่จะใส่ซ้อนเข้าไปเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับผมแต่ว่า stat ที่ ชิ้นล่าสุดที่อยู่แล้วก็จะหายไปกลายเป็นอันที่ผมเนี่ยใส่เข้าไปแทนนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็สามารถ Infuse ได้เป็นแต่ละชิ้นไปนะครับผมตามนี้นะครับซึ่ง Infuse ขาก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถเดินทางมาได้ตามคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมต่อมาก็เป็น Infuse ส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัวนะครับถ้าใครมี recall ก็สามารถ recall มาตรงเมืองผึ้งได้นะครับผมเพราะว่าที่จะไปกันเนี่ยคือเมืองหิมะนะครับมันจะใกล้เมืองผึ้งหรือว่าตรง recall เมืองผึ้งก็ใกล้ดีนะครับก็ถ้าใครไม่มีก็เดินมาตรงเมืองผึ้งนะครับผมแล้วก็ทางเข้าไปเมืองไวแลนด์หรือว่าเมืองสแวมเนี่ยก็จะมีทางขึ้นไปเมืองหิมะอยู่นะครับก็สามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับผม โอเคนะผมก็มาถึง Infuse ในจุดต่อไปนะครับก็อยู่ในถ้ำตรงหิมะตรงนี้เลยนะครับเดินค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับซึ่งส่วนตรงนี้นะครับนั่นก็คือส่วนตัวหรือว่าเสื้อของเราเองนะครับผมก็อย่างที่พูดไปนะครับคือถ้าเราเอาชิ้นอื่นเข้ามาเนี่ยไอชิ้นล่าสุดนะครับ stat เนี่ยก็จะหายไปกลายเป็นชิ้นที่เราเนี่ยใส่เข้าไปแทนล่าสุดนะครับผมตามนี้นะครับสำหรับส่วนตัวนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนหัวนะครับซึ่งแนะนำว่าเดินต่อจากส่วนตัวไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเริ่มใหม่เนี่ยอาจจะวิ่งไกลนะครับผมงั้นสามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดินมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เดินลงไปข้างล่างเลยนะครับ ก็จะมี infuse นะครับผมส่วนหัวอยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการ infuse นะครับสรุปกันคร่าวๆก็คือ infuse นะครับผมคือการที่เราเนี่ยเอา stat ของอุปกรณ์หรือว่าของสวมใส่ของเรานะครับ ผมมาเป็น stat ถาวรในตัวเรานะครับ ซึ่งจะหาร stat ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมอาจหารออกครึ่งหนึ่งนะครับผมหรือว่าได้รับแค่ 50%แล้วก็ส่วน stat ที่เป็น perk หรือว่าเป็นหน่วยเนี่ยก็ได้เข้าเต็มๆเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับการ infuse นะครับผมแล้วก็การ infuse เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยสามส่วนก็คือหัวตัวขานะครับ ซึ่งแต่ละส่วนสามารถใช้ infuse ในการใช้วัตถุดิบในการ infuse นั่นก็คือ buying off นะครับ buy off นะครับผมก็หาจากการ craft by corruption กับ clearing tier ในการทำ buy off ใน level 10 ในการ craft นะครับพอเรามาถึงจุดแล้วนะครับผมเราก็สามารถกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกไอเทมที่ต้องการที่จะ infuse แล้วก็ใช้ buy off ในการ infuse ได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครงงตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้นะครับผมพูดเร็วไปหรือว่าพูดตรงไหนตกหล่นก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าพิมพ์คำแนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็ทั้งนี้นั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย